นี่เธอสองคนหันมาทางนี้หน่อยสิ ฉันมีอะไรจะถาม เธอเคยทำความดีกันบ้างไหม
โอ้ยความดีอ่ะมีเยอะแยะจะตายไป
แล้วสนใจจะแชร์ประสบการณ์ให้คนอื่นๆได้รู้บ้างไหมล่ะ
ฮะ เราแชร์ประสบการณ์ความดีให้กับคนอื่นได้รู้ได้จริงๆเหรอ
จริงสิ ได้ทั่วโลกเลยนะ
จริงดิ
เราก็แค่เล่าประสบการณ์ที่เคยทำความดีมา อัดวิดีโอ ทีนี้แหละเราก็จะส่งไปเข้าร่วมโครงการทำดีก็ดูดีกัน
อืมน่าสนนะเนี่ย
ใช่ งั้นก็เริ่มที่เขาเลยละกันเนาะ โอเคค่ะโชว์เลย
เอาไปก่อน
สวัสดีค่ะ ที่นี่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ พวกเราทั้ง4คนเป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ชั้นปีที่1สำหรับดิฉัน นางสาวสุพิชยา ก็จะมาเล่าความดีที่ตัวเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองภูมิใจที่สุด ก็คือการเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ครูบาอาจารย์ ตามที่ท่านชี้แนะแนวทาง ซึ่งดิฉันก็พบว่าจุดเริ่มต้นของการทำความดีของดิฉัน นั่นก็คือการที่ดิฉันได้เข้าศึกษา เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตที่นี่ เพราะว่าการที่ดิฉันได้เป็นนักศึกษาพยาบาล และดิฉันก็จะกลายเป็นพยาบาลวิชาชีพในอนาคต ซึ่งจะทำให้ดิฉันเนี่ย ได้มีโอกาสดูแลคนป่วย คนไข้ ทั้งที่เขาได้รับความทุกข์มาบำบัดดูแล ถึงแม้ว่าเราจะช่วยให้เขาหายขาดหรือหายขาดไม่ได้ แต่เราก็สามารถช่วยบรรเทาให้เขาได้รู้สึกดีขึ้น และมีกำลังใจ รอยยิ้มของเราเล็กๆน้อยๆอาจจะทำให้เขา มีอาการดีขึ้นก็ได้ ซึ่งดิฉันเองก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่ดิฉันได้มายืนณจุดนี้ พ่อแม่ของดิฉันครอบครัวต่างก็มีความยินดีที่ดิฉันได้มายืนอยู่ณจุดนี้ สำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้มาเล่าความดีให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รับฟัง ก็ขอเชิญเพื่อนๆอีกคนนึงมาเล่าความดีของตัวเองแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย
คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเบญจวรรณแสนใสนะคะ ก็เป็นเด็กเหนือเนาะไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ความดีก็แบบมีเยอะแยะมากมาย แต่ว่าแบบที่ภูมิใจที่สุดก็คงจะเป็นแบบ ที่แม่พูดแม่เคยพูดประโยคนึงว่า เออเนี่ยเกิดมาเนี่ยภูมิใจที่มีลูกเป็นคนดี เออแล้วก็แบบเอ๊ะเราเป็นคนดีตรงไหน แม่ก็บอกว่าเนี่ยหนูเป็นคนดีที่แบบว่าดีที่ออกมาจิตใจแบบภายในจิตใจถึงแม้เราแบบ เราอาจจะไม่ได้แบบแสดงการกระทำว่าเออเราอะเป็นคนดีนะ แต่อย่างน้อยเราก็แบบว่า มันเป็นความดีที่ออกมาจิตใจอะเนาะอย่างเห็นเพื่อนเพื่อนเครียดอะเราก็แค่ไปยิ้มไปชวนเพื่อนพูดเอออันนี้แหละก็ถือว่าเป็นความดีของเราแล้วแบบช่วยเพื่อนทำนู่นทำนี่ให้เพื่อนแบบหายจากอาการเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่ต้องทำความดีอะไรมากมายเหมือนกับติดทองหลังพระเพื่อนเพื่อนทุกคนก็คงจะเคยเป็นเนาะติดทองหลังพระแบบทำความดีแบบไม่หวังผลตอบแทนอะไรมากมายอะก็แค่แบบทำดีไปเรื่อยๆทำเท่าที่ใจเราอยากจะทำอะจนแบบวันสุดท้ายของชีวิตอะถึงเราจะแบบไม่อยากทำแล้วอะก็ให้ปล่อยมันไปอืม ก็ไม่มีความดีอะไรมากอะเนาะก็ขอให้เพื่อนคนต่อไปเล่าเลยละกันขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเจนจิรา ฤทธิ์ลือชัยนะคะ การทำความดีนี่ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องยากนะคะ แต่แค่เราคิดที่จะทำความดีก็ถือว่าเราทำความดีแล้วนะคะสำหรับความดีของดิฉันนะคะ ตั้งแต่ดิฉันเกิดมาดิฉันคิดว่าความดีของฉันก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็แค่เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ เวลาเรียนหนังสือก็ตั้งใจฟังอาจารย์สอน ไม่นินทานี่ไม่นินทาคนอื่น ได้ดูแลคนที่อยู่ภายในครอบครัวของเรา ดิฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะว่ามันความดีอ่ะมันเริ่มยังไง แต่แค่เราคิดที่อยากจะทำก็คิดว่ามันเราก็ทำได้นะคะ ดิฉันเป็นคนไม่ค่อยเก่ง ก็ไม่เลยไม่รู้ว่าจะพูดจะถ่ายทอดออกมายังไง แบบความรู้สึกมันอยู่ในใจอะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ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 แต่เดี๋ยวก่อน สมาชิกของเรามันมี4 คน แล้วเธอไม่คิดจะเล่าความดีให้เพื่อนๆฟังบ้างเหรอยายพรประภา
นั่นนะเซ
เออ กินแรงเพื่อนงั้น
ใช่
ฉันถ่ายให้เธอละกันนะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพอพากล้าหาญนะคะ นี่ ป้ายของดิฉันเอง ความดีของดิฉันก็ อะไรดีล่ะ แค่คิดดีก็ดูดีแล้วค่ะ แค่คิดว่าตัวเองอ่ะเป็นคนดีมองโลกในแง่ดี ไม่แบบว่าอิจฉาริษยาคนอื่น แบบว่าคุยกับเพื่อนๆชวนช่วยให้เพื่อนๆหายเครียด เวลาเรียนเนี่ยจะแบบเครียดกันมากเพราะเราเรียนพยาบาลกัน นี่เวลาเรียนหลังจากเครียด ดิฉันเนี่ยก็จะเป็นคนที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยหายเครียดกัน ยิงมุกถึงจะแป๊กๆไปหน่อยแต่ก็โอเค เพื่อนก็โอ้โหยิงมาได้ไงเนี่ยแป๊กจังเพื่อนๆก็ยิ้มออกค่ะแล้วก็ถือว่า อย่างน้อยก็ช่วยให้เพื่อนน่ะ ได้คลายเครียดบ้างเครียดมากก็ไม่ดีนะคะ ตีนกามันจะขึ้น คนไทยเนี่ยตีนกาขึ้นแล้วนะคะ เครียดมากหรือเปล่า
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ secret มากเลย อย่าดูหนังโป๊ค่ะ หนังโป๊เป็นสิ่งไม่ดีเป็นสื่อลามกอนาจารกฎหมายก็ห้ามไว้ด้วยว่าห้ามดูสื่อลามกอนาจารดิฉันก็ไม่ดูค่ะหนังโป๊ก็จะหันไปดูการ์ตูนแทนการ์ตูนเนี่ยก็แบบสร้างสรรค์ create มากเลย ดูแล้วก็มีความสุขค่ะ แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังก็ชวนเพื่อนๆไปดู เพื่อนบอกว่าโอ้โหไม่ดูหรอกอะไรอะปัญญาอ่อน <laughs> อ้าวกลับกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนปัญญาอ่อนไปแล้วโอ้โห เพื่อนๆนี่ไม่ไหวเลย อะไรอีกล่ะ ก็เอา ไอ้มุกแป๊กๆจากในการ์ตูนนี่แหละค่ะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ก็เพื่อนๆก็ขำขำบ้างไม่ขำบ้าง แอคเสียงเหมือนการ์ตูนไป ก็มีแค่นี้แหละค่ะก็คือสร้างความสุขให้เพื่อนๆเลยนะคะเป็นความดีอย่างหนึ่งที่คิดว่าทำดีแล้วก็ดูดีค่ะ
ค่ะสำหรับความดีนะคะสำหรับความดีของพวกเราเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่แค่นี้ แต่เพียงแค่ว่า
ใช่ค่ะ
เราหยิบยกความดีที่เรารู้สึกภูมิใจในตัวของเราเอง แล้วเพื่อนๆได้รับรู้ถึงความดีอันนี้ ซึ่งเราอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆน่ะอยากจะเล่าความดีอะไรให้กับคนอื่นได้รับรู้บ้างล่ะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย